หนาว ทำไมห้องสมุดมันหนาวจังเลยอะ ขอแจ็คเก็ตเธอหน่อยดิ ก็ คบกันแล้วไม่ใช่เหรอ ก็แจ็คเก็ตเธอมันตัวใหญ่แล้วมันก็อุ่นกว่า แค่เริ่มเป็นแฟนกันก็ จะทำตัว หน้าขยะแขยงเหมือนคู่รักคู่อื่นแล้วเหรอ มากอดอะไรกลางห้องสมุด แค่แจ็คเก็ตเธอก็พอแล้ว ถ้าจะกอดก็ต้องทำการบ้านให้เสร็จก่อน ก็เราทำของเราเสร็จไปแล้วไง ก็สอนไปแล้วนี่ ไม่เข้าใจตรงไหนอะ ถ้าบอกว่าถูกตรงแล้วเราจะอธิบายยังไงอะ ไอ้บ้านี่ ชอบกลิ่นแจ็คเก็ตเธอจังเลย เดี๋ยวค่อยสอนตอนตื่นนะ Sherlock Holmes เรื่อง Hound of the Baskerville ก็ สงสัยตรงไหนอ่ะ อ๋อ ใครเป็นคนร้ายเหรอ เธอก็ต้องอ่านเองสิ ไม่งั้นเราก็เหมือนสปอยเธอไง ไป ลองทำดู จริงๆคำถามมันเป็นคำถามวิเคราะห์ เพราะฉะนั้นเราก็ช่วยอะไรไม่ได้ ถ้าเราช่วยเธอเราก็เหมือน ให้เธอลอก ถูกไหม ลองทำดู ทำได้อยู่แล้ว มันอาจจะยากนิดนึง หรืออาจจะไม่นิดนึง แต่ก็ เดี๋ยวมันก็ทำได้สักทางหนึ่งอะ ถ้าติดตรงไหนจริงๆก็ ขอให้เราช่วยแล้วกัน แต่ว่าตอนนี้อยากให้เธอลองพยายามดูก่อน